ของเก่าออกไปของใหม่เข้ามายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ เรามีการเปลี่ยนแปลงมาฝากหลายอย่าง ตั้งแต่การปรับเปลี่ยนสิ่งกีดขวางไปถึง monster และไอเทมใหม่ๆ พร้อมดูสิ่งที่กำลังจะเข้ามาถึงหรือยัง ไปดูกันเลย การเปลี่ยนแปลงแผนที่ เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ๋อ เลนบนนี่เอง กำแพงดูไม่เหมือนเดิมเลย แล้วดูนั่นสิ ตอนนี้พุ่มไม้ย้ายไปอยู่กลางแม่น้ำแล้ว นั่นคงทำให้การใช้เส้นทางในการ gank จากป่าได้ยากขึ้น แชมเปี้ยนเลนบนจึงโฟกัสที่การต่อสู้ในเลนให้ดี แทนที่จะเป็นป่าผู้หิวโหย เรามีการปรับเปลี่ยนสิ่งกีดขวางทั่วทั้งแผนที่เลย แบบว่าในเลนกลางก็มี ตอนนี้พุ่มไม้จะอยู่ไกลจากเลนมากขึ้น และเราปรับเปลี่ยนกำแพงของทั้งฝั่งสีแดงและสีฟ้าเพื่อความสมมาตรที่ดีขึ้นด้วย โดยรวมแล้วการปรับเปลี่ยนเหล่านี้จะทำให้การเล่นแชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวในเลนกลางปลอดภัยขึ้นบ้าง โดยเฉพาะนักเวทที่ไม่มี skill ในการหลบหลีก พูดถึงความปลอดภัยแล้วเรายังมีกำแพงตรงข้ามบารอนและรังมังกร เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้น ในขณะที่คุณเคลื่อนที่ระหว่างเลนต่างๆผ่านไปอีกด้วย สุดท้ายนี้ในเลนล่างก็จะมีเส้นทาง gank ใหม่ในฝั่งสีแดง เพื่อทำให้แผนที่สมมาตรมากขึ้นด้วย และเรายังย้ายพุ่มไปไว้ตรงกลางแม่น้ำเพื่อให้ทั้งสองทีมต่อสู้เพื่อควบคุมทัศนวิสัยได้อย่างสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้น ระวังตัวไว้ให้ดี monster ใหม่ เส้นทางป่าใหม่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่คุณต้องระวังในซีซั่นนี้ monster Void ตัวใหม่หาทางเข้าสู่ Rift เจอแล้ว ในช่วงต้นเกมแคมป์ที่มี Void Grub สามตัวจะเกิดขึ้นในบ่อบารอน เมื่อคุณโจมตี Grub จะมี Void Mist ที่ตัวเล็กกว่าปรากฏขึ้นเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ การฆ่า Void Grub ตัวใดตัวหนึ่งจะมอบ buff ถาวรให้แก่ทั้งทีมของคุณ ซึ่งจะสร้างความเสียหายช่วงเวลาหนึ่งเมื่อโจมตีป้อมปราการ buff จะทรงพลังมากยิ่งขึ้นตามจำนวน Grub ที่คุณฆ่าได้ หลังจากที่ Grub สามตัวแรกถูกฆ่าแล้ว Grub อีก สาม ตัวจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ถ้าทีมของคุณฆ่าได้ครบทั้ง หก ตัว คุณจะปลดล็อก buff สูงสุดได้เมื่อคุณโจมตีป้อมปราการ คุณจะสร้างความเสียหายช่วงเวลาหนึ่งและเรียก Void Mist ของคุณออกมาช่วยเพื่อทำลายป้อมปราการ ให้จำไว้ว่า Grub เหล่านี้เป็นแคมป์ที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทุ่มสุดตัวเพื่อกำจัดในคราวเดียว ขอแค่ฆ่าได้สักตัวเดียวก็ช่วยเพิ่มพลังเล็กๆน้อยๆให้แก่ทีมของคุณแล้ว และป้องกันไม่ให้ศัตรูสามารถเก็บครบทั้ง หก ตัวได้นั่นเอง Rift Herald ในนาทีที่ สิบสี่ Grub ที่เหลือจะหายไป และ Rift Herald อันเป็นที่รักก็เข้าสู่เกม ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ล่าสุด บางทีอาจจะเป็นผลที่น่าสยดสยองของวอยที่พวกมันจากมา ถ้าเกิดว่าคุณฆ่า Herald คุณจะอัญเชิญ Herald ได้ลุยไปตามเลนและโจมตีป้อมปราการได้เหมือนเดิม หรือสมาชิกสักคนในทีมของคุณจะสามารถกระโดดขึ้นขี่เพื่อเล่น Summoner Drift และบังคับเจ้า monster ในขณะที่ Herald สามารถพุ่งไปข้างหน้าเหมือนรถศึกก็ยังได้ การกระแทก Herald เข้ากับป้อมปราการด้วยวิธีนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมและคุณจะวิ่งเข้าหาแชมเปี้ยนศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายและกระแทกให้ลอยขึ้นได้ เมื่อชนเข้ากับสิ่งกีดขวางหรือป้อมปราการแชมเปี้ยนที่บังคับ Herald จะกระเด็นออกมาในบริเวณใกล้ๆและ skill ในการควบคุมจะกลับมาติด cooldown cooldown นี้จะ reset ถ้าคุณโจมตีป้อมปราการแต่ต้องใช้เวลานานขึ้นเมื่อคุณชนกำแพง ทีนี้มาพูดถึงเอ่อนั่นมันอะไรวะนะ บารอนชอทรราชไวท์บอยแห่งริฟกลับมาแล้วและร้ายกาจยิ่งกว่าเคย เมื่อบารอนเข้าสู่เกมคุณก็จะได้รู้ได้ในทันที บารอนจะใช้หนึ่งในสามร่างเวลาที่ปรากฏตัว โดยแต่ละร่างนั้นจะมอบ buff คลาสสิกในแบบเดียวกัน แต่จะเปลี่ยนวิธีการต่อสู้และรูปทรงของบ่อ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีก เมื่อบารอนเข้ามาอิทธิพลของวอยก็จะขยายไปทั่วแผนที่ และผสาน Scuttle Crab Brambleback และ Sentinel เข้ากับพลังความมืด Voidborn Scuttle Crab จะอึดขึ้นและฆ่าได้ยากขึ้น เมื่อตายจะปล่อยระเบิดขนาดมหึมาออกมาเหมือนกับ Strider Bloom และเปิดเผยตำแหน่งแชมเปี้ยนและวอร์ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่ขนาดใหญ่พนันได้เลยว่าคุณคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน ในทำนองเดียวกัน buff แดงและ buff ฟ้าของ Voidborn จะต้องใช้ความพยายามในการกำจัดมากขึ้น แต่ในทางกลับกันก็จะมอบ buff แก่เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนั้นแทน เพราะงั้นไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วว่าใครจะได้ buff ฟ้าไปโอเคนะ Infernal Rift พูดถึง buff ใหม่สุดเจ๋งแล้ว ทีนี้มาพูดถึง Infernal Rift กันบ้างดีกว่า เรา refresh Elemental Rift ทุกเวอร์ชันเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งกีดขวางพื้นฐานใหม่ โดยที่ Mountain Rift จะนำกำแพงบางส่วนที่ไม่ค่อยพอดีออกไป แต่เราเปลี่ยนแปลง Infernal Rift ไปโดยสิ้นเชิง เราไม่มีวิดีโอ gameplay ที่พร้อมในเวลานี้ ดังนั้นขออธิบายเป็นคำพูดแทนแล้วกันนะ แทนที่จะเป็นทุ่งเปลวไฟที่มอดไหม้ Infernal Rift จะทำให้เถ้าถ่านโลกันกระจัดกระจายไปทั่วทั้งแผนที่ การเก็บถ่านเหล่านี้จะมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ฉับพลันและ buff ค่าสถานะ เมื่อตายเถ้าถ่านที่คุณเก็บไว้ครึ่งหนึ่งจะระเบิดออกมาเพื่อให้คนอื่นมาแย่งชิง คือคุณคงไม่ได้ใช้มันอีกต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะ ระบบไอเทม เช่นเดียวกับในปีที่ผ่านมาเราได้ปรับเปลี่ยนไอเทมบางชิ้นสำหรับซีซั่นใหม่นี้ แบบว่าปรับเปลี่ยนเยอะมากๆเลย อันดับแรกเลยคือเรานำไอเทม mythic ออกไปแล้ว หายวับไปเลยวิ เราจะเพิ่มนำออกและอัปเดตไอเทมต่างๆ มากมาย จากคลาสแชมเปี้ยนต่างๆ เข้ามาแทนที่ นักเวทมือสังหารแท้งผู้เสริมพลัง นักสู้ และ marksman จะสังเกตได้เห็นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเมื่อออกของในซีซั่นนี้ ตัวอย่างเช่น Storm Surge ใหม่สำหรับมือสังหารสายพลังเวทและนักเวท สายสร้างความเสียหายฉับพลันที่อยากช็อตศัตรูให้ชักแงงๆนอกจากนี้เรายังยกเครื่องไอเทม quest สำหรับ support อีกด้วย ขณะนี้ support มีไอเทมเดี่ยวที่จะออกได้เมื่อเริ่มเกม โดยจะมอบค่าสถานะให้เพียงเล็กน้อย คุณจะได้รับทองจากไอเทมนี้โดยการฆ่า minion ทุกประเภทจำนวนหนึ่งหรือสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนศัตรูด้วย skill หรือการโจมตี ที่ระดับกลางคุณจะปลดล็อกวอร์ดที่กลับไปเติมได้เหมือนเดิมก่อนหน้านี้ และเมื่อคุณไปถึงระดับสุดท้าย คุณจะได้เลือกระหว่างไอเทมที่อัปเกรดหลายแบบเพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของคุณ ไม่ว่าคุณจะชอบปกป้อง carry ของคุณ หรือใช้กลยุทธ์ support แบบดุดันมากกว่า เราก็เตรียมพร้อมให้คุณแล้ว ในขณะที่คุณกำลังวิ่งไปทั่วแผนที่ใหม่พร้อมกับ monster และไอเทมใหม่ คุณควรต้องจับตาดูคู่ปรับตัวฉกาจของคุณเอาไว้ให้ดี เราได้เพิ่มภารกิจแชมเปี้ยนเข้ามา ซึ่งจะเริ่มทำงานเมื่อแชมเปี้ยนบางตัวอยู่ในเกมเดียวกัน การเอาชนะคู่ปรับในภารกิจของคุณจะมอบ buff เล็กๆน้อยๆให้ แม้ว่าจะไม่ส่งผลต่อรูปเกมมากนัก แต่ก็เป็นรางวัลที่ดีสำหรับ main เรเนกตันที่สามารถเอาชนะนาซัสได้ในที่สุด การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เราทำในปีนี้ มีเป้าหมายเพื่อทำให้เข้าใจกลไกในการเล่นเกม และระบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป้าหมายนี้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงมากมายที่พูดถึงก่อนหน้านี้ หรือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เช่นภาษาคำอธิบายแบบเข้าใจง่าย เราแค่อยากทำให้ผู้เล่นรู้สึกดีขึ้น เมื่ออยู่ใน Rift ก็เท่านั้นเอง ตั้งใจฟังให้ดี และคุณอาจจะสังเกตว่าเพลงเปลี่ยนไปตลอดทั้งเกมตามตำแหน่งที่คุณอยู่ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ และตอนนี้คุณกำลังเฉลิมฉลอง หรือว่าโศกเศร้าไปกับเพื่อนร่วมทีม ในภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้แล้วล่ะ นั่นก็คือการชนหมัดยังไงล่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เยอะมากเลยทีเดียว สรุปคือสิ่งกีดขวางใหม่นั้นเท่ากับเส้นทาง gank ใหม่ในทุกๆเลน ตอนนี้มี Void Grub เพิ่มเข้ามาแล้ว และสามารถขี่ Rift Herald เข้าสู่การต่อสู้ บารอนก็ดูน่ากลัวกว่าเดิม และ Void เองก็มีอยู่ทั่วไปหมด Infernal Rift จะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง มีไอเทมใหม่ๆมากมาย แชมเปี้ยนบางตัวจะเข้ามาทะเลาะกันต่อใน Rift และการชนหมัดจะระเบิดเป็นแสงประกายและดอกไม้ไฟโอ้ฟังกันทันไหมเนี่ย เยี่ยมเลย ถ้าคุณต้องการรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหลาย เราจะอธิบายทุกอย่างไว้ในบทความลิงก์ด้านล่าง ศึกษาให้ดีเลยเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในเดือนมกราเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ ไอ จี Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูก ดี และรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ Richmanshop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่เติมเยอะได้ลด ยิ่งเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก่อนลุ้นได้ ลุ้นต่อ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman ดอท คอม กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันได้เลย อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ